กับเขาได้เนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand นะครับเดินทางมาหาน้องฉัดนะครับมาหาอาจารย์โต๊ดแม่นี่อาจารย์โต๊ดเขาว่าให้เลขดีเลขดังนะครับ แต่ไม่รู้น้องฉัดบอกว่ามาแรงมากนะครับช่วงนี้มาแรกมาเข้าแบบว่าอ่าไม่หลุด
มาแรง ทุกงวดครับ ทุกงวด ไม่เคยหลุด
หลุด ไม่เคยหลุดเลยนะครับ
แต่งวดนี้
ผมก็เลยอยากจะรู้เลยมาติดตามนะครับ ก็ถือว่ามาหาแนวทางฝาก FC ทุกคนทุกท่านเนาะนะครับก็งวดที่ผ่านมานะครับ ใครที่ได้โชคได้ลาภก็อ่าดีใจด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้โชคได้ลาภก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าเราจะมีแนวทางจากใครจากท่านไหนนะครับ
ใช่
มาฝากทุกคนทุกท่าน วันนี้นะครับก็ถือโอกาสอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่กับอาจารย์โต๊ดนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับอาจารย์โต๊ดกันครับผม
ผมไม่ได้ชมครับ วันนี้เราก็มาตามต่อเข้านะ
อ่า
งวดเมื่อกี้
อ่า
ไม่เนี่ย
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อย
ไม่ได้ปล่อย
เซียนโต๊ดไม่ได้ปล่อย
จะมาให้ดูนะ
ใช่
อ่า นี่งวดงวดที่
แต่สถิติเก่ามีอยู่
เออ
ผ่าน
แล้ว
ให้ดูสถิติเก่าอยู่ที่ช่องเชียร์ชัด
งวดที่ผ่านมาก็คือได้เจ็ดแปดนะ ได้เจ็ดแปดเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดนี่
มันออกข้างเดียวกัน แต่เลขวิ่งอะมันเข้าหมดเลขวิ่ง
อ่า แต่ออกข้างเดียวกัน เลขวิ่งนี่เข้าหมดเลย
เข้า
ครับ
เลขวิ่งไม่ค่อยพลาดเลย
อืม ครับ งวดนี้ก็ถือโอกาสนะมาให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้ติดตามนะว่า
เด็ด เด็ดแน่นอน
เด็ดหรือเปล่าติดตามว่าจะมีตัวไหนนะครับ งวดนี้อาจารย์โต๊ดมีแนวทางอย่างไรบ้างครับ
เสียดโตดเสียนโตด
เซียนโต๊ด
ก็คือเสียนโตด
อืมเซียน
นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ว่างครับ แวะมาหาแอดนะฮะ
อ่าฮะ
ก็จะมาทำเลขให้นะฮะ เลขแต่เลขวิ่งผมยังไม่ปล่อยนะครับ
ครับ
มาดูแนวทางก่อนนะครับ
แนวทางแนวโน้ม
แนวทางเลข เพราะว่า จะกลัวไม่ว่างกลัวธุระกลัวมีธุระฮะ มาดูเด่นเด่นนะฮะ
อืม
ถ้าใครติดตามเสียแอดชัดนะฮะ ก็จะเคยเห็นในคลิปเก่าๆ
อืม
ส่วนมากผมจะให้ถ่ายทอดสดเนาะ
ใช่ครับ
ผมจะไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยคลิปแบบนี้ฮะ ผมจะปล่อยสด มาดูงวดที่แล้วนะครับ เลขในสูตรนะฮะ ในสูตรเด่นนะฮะ นี่เด่นล่างนะฮะ ตัวนี้เด่นล่าง เด่นล่างงวดที่แล้วนะฮะ เด่นล่าง
อ่า
ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะ เลขชุดนี้ฮะ มันวิ่งวิ่งมาทางเดียวกันสองงวดตั้งแต่เจ็ดเก้าแล้วฮะเจ็ดเก้าก็เลขออกในทางเดียวกันนะ
ครับ อ่า
แล้วมาเด่นบนล่างคือแปดเก้าศูนย์หนึ่งฮะ
อืม
แปดเก้าศูนย์หนึ่งตัวนี้วิ่งไปฮะ วิ่งไปล่างฮะ
ครับ ครับ
จะมาดูตัวนี้ฮะว่า ว่าเลขมันจะเดินเป็นตัววิ่งลักษณะไหนนะเลือกสูตรสูตรวิ่งก็จะจับชนสูตรวิ่งอีกนะ
ครับ
มาดูเด่นบนนะเด่นบนห้าหกเจ็ดนะเนี่ยวิ่งหกนะ
อืม
ห้าหกเจ็ดเนี่ยไม่ใช่จะวิ่งได้ทุกตัวนะครับ ต้องไปมีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่ว่าเป็นเลขวิ่งในในเมื่อเลขวิ่งชนก็คือเลขหกนะ
ครับ
เนี่ยแล้วก็เด่นตัวอีกอันอีกตัวหนึ่งก็คือแปดห้าสามสูตรนี้ครับเป็นสูตรบนนะแต่ไหลมาล่างสองงวดแล้วนะฮะ
อืม อืม
ไหลมาล่างสองงวด
สูตรนี้คือเคยคิดไว้เป็นสูตรบน
ฮะ
แต่มันก็หลุดมาล่าง
สูตรมาวิ่ง
มามาลงวิ่งล่างทั้งสองงวดแล้วคืองวดที่ผ่านมางวดที่อะไรนะเก้า
มาอยู่ล่างอยู่ล่าง สองงวดแล้วอะ ครับ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็มางวดเจ็ดแปดอีกนะ
อ่า อ่า
ก็คือว่าไหลมา
มาดูงวดนี้นะครับ มาดูงวดนี้
ครับ
มาดูงวดนี้นะแนวทางนะครับ
อ่า
เด่นบนนะฮะ
แนวทางอ่างวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ
ใช่ครับใช่
อ่าสองห้าหกเจ็ดนะ
จับตัวเด่นกันครับ
หกเจ็ดนี่ไม่ใช่
สูตรบนล่างฮะ
เลขออกนะเพราะว่าออกไปแล้ว
สูตรล่าง
อ่า สูตร
หนึ่ง
ล่างบนเลยนะ
บนล่างเพราะว่าใช้สูตรเดียวกันมาประกบ
ว่างั้น อืม
สูตรนี้รู้สึกว่าเซียนโต๊ดเดินดีนะแกบอกก็เดินเดินแบบ
อืมเซียนเซียนเซียนโต๊ดเดิน
ใครมีที่ว่าจะกำลังหน่อยนี่ ผมบอกเลยว่าเลขวิ่งไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาดเลย
ใช่ครับ ไม่เคยพลาดสำหรับเลขวิ่งนะบนล่างล่างคือล่างบนคือบนเลย
อืม นะ ครับ ก็ลองติดตามกันไว้
ใช่
ก็ลองวิเคราะห์กันไว้ ลองจดกันไว้เป็นแนวทางไปนะครับ
ครับ
ดูเป็นสถิตินะครับก็เราก็ดูว่าสถิติคนไหนมา
เป็นบนล่าง
อาจารย์คนไหนมา
หนึ่ง
ครับ
อาจารย์คนไหนให้เลขอ่าเด่นดู
สองสาม
ใช่
ดีนะครับ ก็ไปยึดแนวทางเขานิดนึงนะครับหลายๆคนก็มีแนวทางของเขาไป
นะ ดูนะ อันนี้สูตรนะครับ
ใช่ครับ
หลายๆ คนก็มีการทำแนวทางอย่างอาจารย์เซียนโต๊ดนี่ก็อีกคนหนึ่งที่มีแนวทาง
มาดู สูตรนี่สูตรบนนะสูตรบน
อืม
อันนี้ไปได้บนล่างนะฮะ
อันนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างใช่ไหม
บนล่าง แล้วมาเปรียบเทียบสูตรอีกนะครับ
อืม มาเปรียบเทียบสูตร
แปดเก้าศูนย์
มีแปดเก้าศูนย์นะครับ
เลขแล้วก็แปดหนึ่งสอง
อืม อ่าฮะ
แล้วก็สี่สามเก้า
ครับสี่
ผมย้ำนะครับ สูตรนี้นะครับ
ครับ
สูตรนี้ไหลไปล่างสองงวดแล้วนะครับ
สูตรนี้ไหลไปล่างสองงวดแล้วนะอันนี้ก็คือไหลไปล่างใช่ไหม
อ่า ครับไหลไปล่างสองงวด
อ่า
แต่ว่าเลขมันเข้าได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ก่อนผมใช้เป็นเลขบนนะฮะแต่ว่ามันหลุดมาสองงวดทีนี้มาดูสูตรล่างนะมาดูสูตรล่าง
ครับ ครับ อืม มาดูสูตรล่างแล้วกัน
ได้สองสามสี่นะครับ
สูตรล่างได้สองสามสี่
สามสี่ห้าซึ่งชนนะฮะเลขจะชนหมดนะฮะทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ชนสามสี่นะครับ
ชนสามสี่
นี่ชนสามสี่นะครับ
สามสี่
ชนสามสี่นะครับ
สามสี่อ่าสามสี่กลางไป
อ่า เออสามสี่สามสี่สามสี่เออชนสามสี่
กลาง ครับ อืม สามสี่
นะมาดูสามสี่นะ
อ่าสามสี่นี่ชนสามสามเด้งนะ
ทีนี้ ชนทั้งบนทั้งล่างครับเปรียบเทียบใช้ได้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ่า อ่า
ทีนี้มาดูตัวแปลกของมันฮะ ตัวแปลกคือตัวที่เดินก็คือแปดนะ
ตัวที่แปลกคือแปด แปดนี่แปลก
เนี่ย
แปลกก็คือมาคู่กัน
แปลกคือสองสูตรชนกันนะครับ
อ่าสองสูตรชนกันแล้วมันมา
นี่ สองชนคือ
มา มาได้แปดสองอัน
แปดแปดเก้าศูนย์
อืม
หนึ่งสอง
อืม
ซึ่งสูตรนี้ ตัวที่ว่าเดินดีก็คือแปดนะ
ครับ
แปดทีนี้มาดูเก้าเก้ากับชนสูตรนี้นะทีนี้ผมจะมาไล่เลขนะฮะมาไล่เลขว่าเลขไหนคือจะควรได้ที่จับนะฮะผมยกตัวนี้มาหมดเลยนะครับ ยกมาหมดเลยนะครับ ในสูตรนี้มาหมดเลยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
อ่า
ไปประกบเอานะครับ ประกบเอาสามสิบสี่นะครับ
ครับ
ประกบเอาสามสี่นะครับ
อืม
ประกบเอา
สามสี่
ก็ก็จะไม่ยากนะฮะก็ไม่ยากถ้าคนจะจะจับเลขนะฮะ
ให้จับจับเอาสามสี่เลยได้ไหมเพื่อน
ก็คุณก็ต้องเอาเลขสามสี่ไปประกบกับพวกนี้นะฮะ
อ่า ประกบเอา อ๋อก็คือสามแปดสามเก้า
อ่าประกบเอานะครับ ครับ
สามศูนย์หนึ่งศูนย์เอ้ยสามหนึ่งเนี่ย
แปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง
อืม ถ้าประกบ
ประกบเลยนะครับแปดสาม
แปดสามแปดเก้า
แปดสี่เก้าสามเก้าสี่
อืม อืม
ศูนย์สามศูนย์สี่
อ่าฮะ
หนึ่งสาม
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่สองสามสองสี่
สองสามสองสี่
ทีนี้อันนี้ใช้ได้บนล่างนะครับ
ใช้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
สูตรนี้ใช้ได้ทั้งบนทั้งล่างในเมื่อสูตรเลขมันมาทั้งบนทั้งล่างคือนี่เลขล่างชุสูตรล่างนะครับสองสามสี่ห้า
ครับ
สูตรบนก็หนึ่งสองสามสี่ซึ่งมันชนสามสี่นะฮะ
อ่า
ทีนี้ ถ้าถ้าถ้าเลขมันเดินลักษณะมาเดียวมาทางเดียวกันเหมือน <coughs> สองงวดติดนะฮะ
ครับ
สองงวดติดจะสำหรับล่างนะครับ
อืม
สำหรับล่างก็จะมีสองสามสี่ห้า
อืม
ก็เลยสองสามสองสี่
อ่า สองสี่
สองห้า
สองห้า
สามสี่
สามสี่
สามห้า
สามห้า
แล้วก็สี่ห้า
สาม สี่
แล้วก็สี่ห้านะครับ
สี่สิบอ่า
เนี่ยสี่ห้าถ้ามันมาทางเดียวกันฮะ มาดูเลขที่ว่าเข้าเข้าสองทางนะครับก็มีสองสี่นะครับ
ครับ เข้าสองทางก็มีสองสี่
สองสี่
อ่าสองสี่
ถ้าเลขมาเลขพี่น้องอีกก็แล้วแต่ดวงนะครับ เพราะว่าผมทำเลขแล้วผมว่า ถ้าเลขมันมาข้างเดียวกันก็ผมจะใช้สูตรแต้มตัดนะ
อืม
สูตรสูตรแต้มเมื่อกี้นะครับผมตัดได้เจ็ดแปดนะฮะเจ็ดแปดแล้วก็หกแปดแต่ว่าเลขลักษณะเมื่อกี้มันออกไปเจ็ดเก้าก่อนนะฮะตัวนี้ก็ภรรยาเขาก็ได้นิดหน่อยอยู่
ครับ อันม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 าอันนี้ด้วย อืม แต่แต่อันนี้อันเนี้ยสูตรเนี้ยผมมองไปมันจะมีสองสองสองตัวก็มีสามสองนะสองสองกับสองสี่นะครับสามสอง
อ่า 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 เลขพี่น้องกัน
ก็สามสองกับสองสี่อันเนี้ยนะครับอ่าสามสี่จะมีแค่ตัวเดียวนะครับสามสี่ตัวเดียว
อ่า ครับ
แต่ว่าแนวทางที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเอาไปประกอบได้นะครับเอาไปประกอบได้
อ่า
เจ้ายังอั้นเยอะเลยเรายังเอาไปไปซื้อเยอะไม่ได้
ก็ ก็ก็ไปลองดูก่อนพิจารณาดูก่อนนะครับ
อ่า
แต่เลขวิ่งอ่ะเลขวิ่งประจำปีมันมันมีมันมีอยู่นะครับ
อืม
เลขวิ่งประจำปีมันมีสองตัวอยู่ในนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยมันมีสองตัวเลขวิ่งประจำปีมันมีมันอยู่ในนี้สองตัวนะครับ
อ่า
นะครับ
อ่า
อันนี้ชุดบนใช่ไหมฮะ เดี๋ยวจะตัดจับคู่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ใช้บนล่างได้ใช้บน
อันนี้ชุดบนล่างเลยนี่ชุดบนล่าง
ใช้บนล่างได้ เพราะว่าเลขเลขบนล่างมันเหมือนกัน
ครับ
คือติดสามสี่นี่ก็ติดสามสี่นะ
อืม อ่า
อ่าแต่ว่าเลขเลขวิ่งประจำปีมันติดอยู่ในนี้
ครับ
ติดอยู่ในนี้สองตัว
ติดอยู่ในนี้สองตัว
อ่าติดอยู่ในนี้สองตัว
จะเผยได้ไหมว่าตัวไหนครับ
ก็เดี๋ยวก็จะจับชุดให้
เดี๋ยว
ใจเย็น
อ่าผู้บนล่างให้
อันนี้ก็จะเป็นแนวทางจับคู่บนล่างนะครับจับคู่บนล่างให้ก่อน
ๆให้ก่อน
ให้ให้ก่อน
จากเซียนโต๊ดครับเซียนโต๊ดครับ ถือว่าจับคู่บนล่างให้นะครับ แต่ว่าที่ถ้าว่ามองในในแนวทางของแอดมองก็ตอนนี้จะมีอ่าสองสามกับสองสี่นะครับสองสามสองสี่แต่ว่าถ้าจะมองมุมมองอย่างอย่างอย่างเซียนโต๊ดพูดว่า มันจะมีเลขที่ออกประจำปีอ่ะมันจะมีอยู่ในนี้นะครับที่มีอยู่ในเนี้ย
เดี๋ยวแกจะอธิบายให้ฟัง
เราก็จะต้องมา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 ดูว่าตัวไหนมันจะจะมีบ้าง อย่างเช่น 93 นะครับ อย่างเช่น 93 มีไหม83 มีไหมอะไรเงี้ยนะครับ 83 93 เนี่ยมีไหม อันเนี้ยจะเป็นตัวเด่นของตรงนี้เลย
ผมเดี๋ยวผมจะแนะนำให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบในนี้ ผมให้ไปหาเก้าสองไว้ก่อนนะครับ
อ่า
อื ม
เก้าสองไว้ก่อน
92 ถ้างั้น ถ้างั้น ถ้างั้นตอนเนี้ย ถ้าเป็นผม ผมจะเอา 23 24 และ 92 ก่อน
อ่าแล้วแต่
นะ นะครับถ้าเป็นผมตอนนี้
ครับ
FC เผื่อเขาจะเอาตัวไหนก็แล้วแต่ แต่อันเนี้ยเอาไปพิจารณากันดูก่อนว่า แนวทางที่มีอ่ะ อ่าสามอ่าแปดสามเก้าสามศูนย์สาม
อ่า ไปกลับนะครับไปกลับไม่ได้ปักหลักฮะ
หนึ่งสามสองสาม
เดี๋ยวให้แกอธิบายให้ฟัง
ย้ำย้ำไม่ย้ำไม่ได้ปักหลักนะครับ
อืม
ถ้าถ้าปักหลักผมจะผมจะทำจะต้องทำอีกนะครับ
ครับ
อืมอันนี้ผมจับให้ดูคร่าวๆอืมแต่ว่าเลขวิ่งประจำปีมันอยู่ในนี้
อันนี้จับให้ดูคร่าวๆก่อน
อ
อืม
สองตัว
ืม
อืม
แต่เท่าที่สังเกตดูตัวเด่นๆ ก็คือตัววงกลม
อืม ตัววงกลมที่วงกลมไว้ให้ดูอ่ะ ดูมันไว้ก่อนก็ได้ ดูอันไหนกลมๆอ่ะ
ครับ เดี๋ยวเจียนโต๊ดแกใส่นี้ไว้ให้เนาะนี่ท่านผู้ชม
อ่า อ่าก็ดูเป็นพิจารณาดูก่อน เดี๋ยวเซียนตุ๊ดจะไปวิเคราะห์อีกทีนึง แล้วจะมาแบ่งปัน
อีกหนึ่งชุด
อีกหนึ่งชุดก็คือชุดอะไรเซียนตุ๊ด
เอาเลขวิ่งปล่อยเลขวิ่งเลย
จะเป็นชุดเลขวิ่งใช่ไหมไม่คือคือวัน
อืม
ชุดเรื่องวิ่งกับชุดโต๊ด
อ่าจะจะมา
เออก็ได้ก็ได้ผมทำให้
จะเอาไปวิเคราะห์ และจะเอาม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 าปล่อยอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่าก็จะจัดให้เที่ยวหนึ่ง
อ่า จะจัดให้ช่วงแต่ช่วงนี้ก็คือเอาพวกนี้ไปก่อน
เอาไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบอาจารย์คนอื่นก่อนก็ได้
เอาไปเป็นแนว อ่าไปเปรียบเทียบดูก่อนเนาะ
อืม
ครับ
นะครับเผื่อว่าอ่าชอบนะครับอ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณเซียนโต๊ดละกันนะครับ
ใช่ครับ
ต้องขอขอบคุณเซียนโต๊ดด้วยครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับแนวทางจากเซียนโต๊ดนะครับ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูนะครับ เพราะว่าเซียนโต๊ดบอกว่ายังไม่อยากออกสื่อยังไม่ออกออกหน้า แต่ให้เป็นนามสมมุติไปก่อนว่าเขาคือเซียนโต๊ดครับ ก็ลองติดตามว่าเซียนโต๊ดจะให้
แต่ก็ปล่อยกับน้องฉัดมานานแล้วล่ะ
แม่นหรือจะให้ถูกแค่ไหนแต่ว่า น้องชัดก็เน่ๆนะพูดคุยกับน้องชัดได้นะครับพอน้อง
ทำมา ทำมาสวัสดีครับ
อ่า นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งแนวทางจากเซียนโต๊ดก็คือน้องฉัดก็ตามมาประจำ
ก็ ทำมาประมาณเจ็ดแปดงวดแล้วนะครับ
อืมตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่เลขที่ออก ตั้งแต่เลขออกสี่สี่เนี่ย
ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยแหละ
อ่า
เออ
นะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เริ่มเริ่มทำมาเรื่อยๆเริ่มทำมาเรื่อยก็ถือว่าเลข
ก็เริ่มทำให้ เลข
โอ้
ของเซียนโต๊ดก็ยังไม่ไม่หลุดก็คือว่าหลุด
ดูย้อนหลังได้นะ
ดูจะล่างได้
หลุดน้อยนะครับ
ใช่
ดูล่างได้
หลุดน้อยมาก
แทบจะไม่ไม่หลุดเลยอะเลขวิ่งไม่หลุดเลย
อืม
ศูนย์
ก็
งวดก่อนก็ศูนย์สามก็ตรงตรงๆ
ใช
อืมนะ
งวด
่ครับ
ก็
งวดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ตรงตรงๆ
อืม
อื
ตัวนี้จับให้
อ่ะ นะครับ ก็อย่างไรผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเซียนโต๊ดนะครับก็
ก็ไปพิจารณาเอา
อ่าไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามเซียนโต๊ดอีกหนึ่งคนนะครับ ไว้เป็นแรงบันดาลใจเป็นแนวทางนะครับ ก็จะสอบแสวงหาด้านตัวเลขมาฝากกับ่ท่านผู้ชม
ใช
FC ของทางช่องนะครับวันนี้นะครับผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอขอบคุณทุก ๆ คนในการกด Subscribe ในการกดไลค์กดแชร์ในการกดติดตามนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องชัดชัยนะครับจากช่อง YouTube ความเชื่อนะครับก็สามารถไปติดตามกับช่องน้องอีกคนหนึ่งได้นะครับ
ได้ครับ
วันนี้ผมขอกล่าวคำอำลาก่อนครับ สวัสดีครับ
โชคดีครับ
ขอบคุณเซียนโต๊ดมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม